สวัสดีครับอยู่กับดั้มซิ่งศรีสะเกษครับ พอดีนั่งอยู่สำนักงานครับ สิบล้อเพิ่นยางระเบิดเพิ่นแล้วรถบดลงกันครับ เดี๋ยวเบิ่งรถบดเพิ่นลงครับ เพิ่นขนรถเกรดไปแล้วรอบนึง เพิ่นมารถบดพอดียางแตกครับ อ่าลงบันไดมาครับ ทีมงานนี่ผมเคยให้เพิ่นมาบดถนนให้อยู่ครับ เป็น ทีมงานหยังดอกผมก็จำบ่ได้ อยู่ในอำเภอยางชุม จังหวัดศรีสะเกษนี่นะครับ โอ้หางไฮดรอลิก ฮึบ โอ้โห เอาหางข้างนี้บ่มีสลิงดึงตัวนี้ เฮ็ดให้เอาแล่นรถเอาบ่ สงสัยสิแล่นรถเอา อ้อ แม่นอีหลีครับแล่นรถออก ไปทางไหนต่อครับนี่ไปบดทางไหน
สี่แยกสมปอยครับ
บ่ โอ้ฝนหนักๆนี่ยางระเบิดนี่อันตรายแน่เด้อครับ แต่ทีนี้เพิ่นแล่นเพิ่นแล่นค่อยๆครับเพิ่นบ่แล่นแรง โอ้บันไดบ่มีขาตั้งเลย สุดยอดอีหลี อ่าคนขับขึ้นไปแล้วครับ โอ้รถก็หลายเพราะรถบัด แต่กี้ผมเคยขับอยู่ครับแต่ว่าบ่แม่นรุ่นนี้ รุ่นเก่าดอกสตาร์ตยากจนว่าเลี้ยวก็เลี้ยวยากผมเลย ขับตกทางเทื่อหนึ่งเกือบคว่ำครับ ขับครั้งแรกเลยช่วงนั้น นี่เพิ่นแก้เสือกก่อนเพิ่นมัดใหม่พร้อม มอไซค์ค่อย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  เป็นผู้สาวตัวนั้น รถก็แล่นหลายหลาย ฮ้อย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  โอ้ ถ้าบ่ฝีมือนี่ลงยากอยู่ครับ เทรลเลอร์มันอ่อน ตั้งแต่ขึ้นแมคโครยังเป็นตาย้านจนว่า ค่อยค่อยลงครับ ลงเลยบ่ได้ตัวนี้ เออ ว่าหั้นเพิ่นไปรถเกรดครับ บ่หั้นบ่ได้ถ่ายเพิ่นเอารถเกรดออกไป พอดีเพิ่นมาจอดหน้าสำนักงานก็เลยได้ถ่ายเพิ่นครับ เพิ่นฝากรถไว้เพิ่นสิไปปะยางครับ รถคันนี้แม่นสิซื้อได้จักปีสี่ห้าปีบ่ครับ ตอนเพิ่นซื้อมาแรกแรก โอ้ย เพิ่นมาบดให้ผมงาน งานแรกเลยครับ เพิ่นมาแกะถุงยางอยู่หน้างานผมช่วงนั้นผมรับเฮ็ดทาง ผมรับเฮ็ดงานหินคลุกก็เลยให้เพิ่นมาเอาเกรดบดอัดให้ โอ้ นี่ รถบดของยี่ห้อซาไก รุ่นนี้สั่นสะเทือนอย่างดีเลยครับนี่ อ๋อ เพิ่นไปเก็บหางอยู่ครับ เทรลเลอร์เป็นพี่หลงครับ พี่หลง เทรลเลอร์พี่หลงรุ่นนี้เพิ่นบ่แม่นรุ่นคันแรกของเพิ่นเลยบ่นี่ เพิ่นก็ใช้แต่คันนี้ครับขน เพิ่นก็ย้ายไปย้ายมาของเพิ่นนี่ก็ คุ้มค่าของเพิ่นอยู่ครับ เทรลเลอร์จั่งซี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งครับ บ่ได้ยากนำซอกนำซอยครับ เข้าได้เบิด ใส่หัวลากก็ไปลงแล่นไกลอีกครับ แหน่ คือบ่ยกขึ้นหา โอ้ เพิ่นล็อกสลักไว้ ก็สิบ่ได้ย่างเข้าไปใกล้เด้อครับ เพราะว่าย่างถ่ายคลิปหลายปวดขาครับ ขาพลิก ย่างไกลบ่ได้ครับ ก็ถ่ายมุมนี้ก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิแล่นไปปะยางก่อนครับ ไปเปลี่ยนยาง ดีแน่แต่ยางแตกรถบ่เป็นหยังตั่ว เพิ่นแล่นมาค่อยค่อยหนึ่ง แหน่ ไฮดรอลิกเบิดบ่ เอ้า โอ้รถคือหลายแต่ว่ามื้อนี้วะ บ่ขึ้นต้องใส่น้ำมันบ่พอ เป็นไงครับรถบดจอดข้างทางรถก็หลายหลาย ไปเติมน้ำมันก่อนครับแป๊บหนึ่ง เอา หลังจากพาบันไดแล้วครับ เก็บรถบดก่อน ไอ้บดหญ้าให้งัวนี่คือสิบ่ดีแหละครับรุ่นนี้ เออ นี่แอวอ่อนดีครับคันนี้ เอาเดี๋ยวรอเพิ่นกลับมาครับ